อันนี้นะคะหลังทำด้านหนึ่งทุกคนเห็นไหมคะหน้าลิป firm แล้วก็กระชับเลยที่สำคัญทุกคนดูผิวค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับส้มอีกแล้วนะคะหลายคนบอกว่าในช่องของเรานะคะมีคลิปนวดหน้าเยอะมากๆเลยเป็นร้อยกว่าคลิปนะคะไม่รู้ว่าจะนวดตามคลิปไหนดีนะคะวันนี้นะคะก็เลยเกิดสูตรนี้ขึ้นมาค่ะอันนี้จะเป็นสูตรที่ง่ายนะคะเป็นสูตรลัดหน้าเด็กละกันเนาะคงความอ่อนเยาว์ให้ใบหน้านะคะก็คือต้องทำอย่างสม่ำเสมอนะคะทุกคนแต่ว่ามันจะง่ายนะคะสูตรนี้นะคะคือสูตรห้าหนึ่งสองค่ะอันนี้ไม่ได้มาใบ้หวยนะคะทุกคนแต่เป็นสูตรห้าหนึ่งสองนะคะก็คือ ห้านะคะหมายถึงห้านาทีค่ะ หนึ่งหมายถึงหนึ่งนาทีค่ะส่วนสองนะคะก็หมายถึงสองวิธีนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าสูตรลัดหน้าเด็กห้าหนึ่งสองจะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยค่ะ ก่อนที่จะเริ่มทำนะคะก็อย่าลืมทาครีมเซรั่มหรือว่า facial oil ก่อนเสมอนะคะอย่าให้หน้าแห้งนะคะวันนี้ส้มเลือกทำเป็นตอนเช้านะคะสูตรห้าของเราคือการสูตรกัวซาห้านาทีค่ะในช่วงเช้านะคะหรือว่าตอนเย็นก็ได้วันนี้ส้มเลือกทำเป็นในตอนเช้าเนาะส้มเลือกใช้เป็นแผ่นกัวซาทรงผีเสื้อค่ะตัวนี้จะเป็นอเวอร์เจรินสีเขียวนะคะเวลารูดเนี่ยส้มจะเริ่มรูดจากใต้คางแล้วก็ไล่ลงมาที่คอค่ะเป็นการนวดเคลียร์แล้วก็การเปิดต่อมน้ำเหลืองค่ะจริงๆวันนี้เนี่ยที่ทำก็เพราะว่า ตัวเองเนี่ยรู้สึกว่าตื่นเช้ามาน่าจะบวมง่ายโดยเฉพาะวันไหนที่เราดื่มไวน์หรือดื่มแอลกอฮอล์นะคะก็เมื่อคืนดื่มไวน์ไปประมาณสองแก้วนะคะก็รู้สึกว่าหน้ามันบวมก็เลยอยากทำแล้วก็ตั้งใจทำคลิปนี้ขึ้นมาด้วยนะคะการกัวซาก็เหมือนเดิมเลยค่ะที่หนึ่งประมาณสิบครั้งนะคะทำเหมือนกันทั้งสองด้านนะคะส่วนมุมหรือว่าแนวในการกัวซาดูได้ในคลิปนี้นะคะหรือว่าอาจจะไปดูในคลิปทั่วๆไปที่ส้มทำไว้ก็ได้นะคะเป็นเบสิกกัวซาเลยค่ะง่ายมากๆค่ะ เวลาที่เรากัวซานะคะ ลงน้ำหนักมือเบาๆนะ ใครที่ทำเริ่มแรกเลย ก็ลงน้ำหนักมือเบาๆนะคะ ส่วนส้มเนี่ยจะลงประมาณแบบกลางๆ เพราะว่าส้มชินแล้วนะคะ ผิวส้มก็เริ่มชินแล้วด้วย ก็จะทำประมาณนี้ค่ะ บอกเลยนะคะ ใครต้องการแบบว่าลดบวมใบหน้าในตอนเช้าระบายของเสียนะคะ แล้วก็คงสภาพหรือคงความอ่อนเยาว์ของใบหน้า การกัวซาก็เป็นวิธีธรรมชาติที่ตอบโจทย์ได้ดีมากๆอีกวิธีหนึ่งเลยค่ะ อันนี้นะคะ หลังทำด้านหนึ่งทุกคนเห็นไหมคะ หน้าลิปเฟิร์มแล้วก็กระชับเลยที่สำคัญทุกคนดูผิวค่ะ มันนุ่มฟูแล้วก็เด้งมากๆ เพราะว่าวันนี้นะคะ ส้มใช้ตัว Miracle Nine ค่ะ เป็น Facial Oil นะคะ ซึ่งส้มอ่ะมีโปรเจกต์คู่กับพี่สาวคนสนิทนะคะ ซึ่งเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการ blend น้ำมันแล้วก็น้ำมันบำรุงผิวนะคะ ก็เป็นสูตรของเราเองนะคะ ชื่อสูตรว่ารัสิตานะคะ แต่ว่าเราจะเรียกเขาว่า Miracle Nine ค่ะ เป็น Facial Oil สกัดเย็นนำเข้าจากต่างประเทศนะคะ รวมน้ำมันสกัดเย็นบำรุงผิวที่มีฤทธิ์ต้านอักเสบนะคะ แล้วก็ต้านริ้วรอย ต้านอนุมูลอิสระนะคะ ที่เป็น the best ของ anti aging นะคะ ทั้งหมดเก้าชนิดมีอะไรบ้างเดี๋ยวขึ้นให้ดูเลยนะคะ จะบอกว่าที่ส้มเอามาใช้ตรงเนี้ยเพราะว่าส้มมาตั้งใจทำขึ้นมาเพื่อให้บำรุงผิวก็ได้ นวดหน้าก็ได้ แล้วก็กัวซาหน้าก็ได้ cover ทั้งหมดเลย แล้วบอกเลยนะคะว่าในตัวขวดเนี่ยเขาจะมีกลิ่นของอโรมาด้วยนะคะ ซึ่งเขาจะช่วยบำบัดในส่วนของจิตใจ แล้วก็ในส่วนของอ่าพวกโพรงจมูกหรือภูมิแพ้ด้วยนะคะ เป็นเกรดบำบัดค่ะทุกคน หลังจากนั้นนะคะก็จะเป็นสูตรอีกสูตรหนึ่งคือส้มจะนวดหน้าอีกหนึ่งนาทีค่ะทุกคน ก็จะนวดเบาๆแบบนี้เลยนะคะเนี่ยค่ะรูดแบบนี้เลยนะคะ ทั้งสองด้าน เวลาหลังจากกัวซาแล้วนวดหน้าได้นะคะ แต่ต้องนวดเบามากๆนะคะ จริงๆนวดหน้าหลังกัวซาถามว่าทำได้ไหมได้นะคะทุกคน แต่ว่าถ้าเราทำหนักๆอาจจะไม่เหมาะละค่ะ ทำเบาๆรูดๆประมาณนี้นะคะ อีกสักประมาณแค่หนึ่งนาทีเท่านั้นเองค่ะ มันจะรู้สึกเฟิร์มมากขึ้น อันนี้ส้มจะชอบดมนะคะ กลิ่นเขาจะหอมมากๆนะคะ อ่ะนี่นะคะ หน้าเด้งหน้าฟูทุกคนดูผิวค่ะ มันฟูมากจริงๆนะคะ น้ำมันตัวนี้คือตัวเด็ดมากๆเลยนะคะ เดี๋ยววันไหนส้มจะมาเอามาแนะนำให้หรือใครสนใจเนี่ยก็ทักในไลน์ก็ได้นะคะ สูตร ห้าหนึ่งสอง นะคะ ก็อย่าลืมลองไปทำกันดูนะคะ กัวซา ห้า นาที นวดหน้า หนึ่ง นาที เป็น สอง วิธีที่ทำให้หน้าเราดูอ่อนเยาว์อยู่เสมอนะคะ ทำเป็นประจำถามว่าทำทุกวันได้ไหมได้ค่ะ แต่ถ้าผิวใครที่รู้สึกว่าระคายเคืองง่ายนะคะ ก็วันเว้นวันหรือ สอง วันครั้งค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ฝากกดไลค์ Subscribe และกดติดตามส้มด้วยนะคะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ส้มลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ